กลับมาศึก12ราศีกันต่อค่ะ มีเรื่องดีๆมาบอกกันบ้างค่ะ
ครับผม
เอาแต่เรื่องร้ายๆมาข้างหลังงงหมดแล้วมึน
เอาเรื่องดีๆไหม
เอาเรื่องดีๆ เปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้จะได้บ้านได้รถ
หมอกล้องตอบว่า ราศี
ตุลต้นหอม
ค่ะ ต้นหอมนะคะ เพราะอะไร
เพราะว่าน่าจะได้บ้านสักหลังเพราะช่วงนี้ต้นหอมหน้าปลวกมากอาจจะต้องไปขึ้นบ้านอะไรเงี้ย
ไม่ได้กินไม้ไหม
เขาซื้อบ้าน
อ๋อเหรอซื้อแล้วเหรอ
ใช่ไหมเห็น
ซื้อยัง
ซื้อ
ต้นหอมก็เลยตอบว่า
น้ำก็จะท่วมอีก
ราศี ตุลต้นหอมค่ะต้นหอมค่ะทำไม
ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของทำเรื่องของซื้อบ้านด้วยค่ะ
อ๋อเหมือนที่หมอกล้องบอกเลย
หมอกล้องแอบฟังอ่ะหนูคุยกับอเล็กแต่เขาจะพยายามหนูไม่รู้แน่ใจว่าเขาหึงหวงหรือเปล่านะตรงเนี้ยทุกครั้งที่หนูแบบหันหน้ามาทางอเล็กอะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามแบบถอดหัวออกมาฟัง ผู้ชายตีว่าผู้ชายรักป่ะ ชอบเล่น
มีสองแบบว่าผู้ชายรักหรือรังเกียจโคตร
มีแค่นั้นเองมีแค่นั้นเองอเล็กตอบว่าราศี
ตุลค่ะต้นหอม
คุยเรื่องซื้อบ้านกับเขาเหรอลูก
คือพี่
เรารู้เรื่องซื้อบ้านเขาไหม
เขาพูดเลยว่าพี่แน่นอน ตอบพี่เลยก็เห็นเป็นพี่ก็ลองเชื่อสักครั้งดูก็ได้
แต่จริงๆไอ้พี่แน่นอนนี่น่ากลัวนะ
น้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์ตอบว่าราศีมังกร
พี่ฮั่น
เป็นฮั่นนะคะเป็นฮั่น
ทำไมพี่
ทำไม
คือตอนแรกเลยอ่ะพี่หอมก็บอกว่าตั้งแต่ก่อนคำถามเลยนะว่าข้อต่อไปฉันเราก็คิดว่าก็มีแววไปได้นะมันก็สูสีกับฮั่นน่ะ
ฮั่นก็ดูดี
แบบคือเราก็รู้สึกว่าโหคนที่แบบว่าพอเวลางานมันเยอะเนี่ยคือจะซื้อบ้านอะไรไงก็ได้ใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเอาสองคนนี้เราก็ให้น้องฮั่นค่ะ
พระกุ้งค่ะตอบว่า
จริงๆข้อนี้ผมจะตอบตัวเองฮะ
ทำไมไม่ตอบ
แต่ว่า พอมาดูตัวเองแล้วเนี่ยตอนนี้ซื้อได้แค่บ้านรถผมยังซื้อไม่ได้
เพราะอะไรฮะ
ทุกวันนี้ใช้
เพราะว่าเกมเศรษฐีมีแค่บ้าน ซื้อบ้านได้แต่รถยังไม่ออกมา
ตอบว่าราศีตุลต้นหอมด้วย
เพราะว่าเธอคนนี้นี่ตอนนี้กำลัง ดวงกำลังดีเลยเก็บตังค์ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยได้เลยตอนแรกจะตอบคุณตั๊กเหมือนกันเพราะว่าคุณตั๊กเพิ่งซื้อบ้านให้แม่ไป
ใช่ฮะ
นะบ้านบางแค
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้แม่ผมอยู่สบายอะไรวะ
พี่ต้านะครับ
พี่ต้าจ๋าพี่ต้าตอบว่าราศี ตุล ต้นหอมประกาศดีนัก
ประกาศนั่นแหละ
ใช่ไหม
หันมาเขาแบบ จะซื้อบ้านจะซื้อบ้านก็เลย
เลือกฉัน
เอามาพี่ตา
พี่ตาครับ
พี่ตาเล่นเกมหน่อยตอบว่าราศีตุลค่ะ
ต้นหอม
ต้องตอบตามแล้วล่ะว่า
ก็จริงๆเขารู้จักกับพี่บอยพิษณุใช่ไหมครับแล้วเขาก็สนิทกัน
แต่ไม่รู้ว่าบอยเขาอยากสนิทด้วย
เขาก็ไม่ได้อยากสนิทแต่ว่า
ไม่มีใครหรอก
เขาก็เลยรู้ว่าต้นหอมกำลังจะซื้อบ้านพี่บอยก็โทรมาถามผมเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
ว่าจะมาอยู่ด้วยกันไหม
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยหอมมันก็ซื้อแล้วผมก็กำลังแต่งบ้านอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้ว่าหอมกำลังจะทำจริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็รู้อีกว่าฮั่นก็กำลังซื้อบ้าน
ใช่
ทำไมไม่ตอบฮั่นเลย
ใช่พี่มิกก็กำลังซื้อ
อเล็กด้วยอเล็กก็กำลังสร้าง
ที่มาเลือกต้นหอมเพราะว่าดาวพฤหัสโคจร
เอามาอีกแล้วมาแล้วอีกโคจรเนี่ยน้องจิ๊บตอบว่าราศี มังกรค่ะฮั่นด้วยทำไม
คือรู้สึกว่าน้องเขากำลังจะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้คุณแม่ใช่ไหมคะ
เราก็ซื้อไหม
เราซื้อแล้วไงเราทำอยู่ตอนนี้คือถ้าเกิดใครถามว่าใครจนสุดตรงนี้จะตอบเลยว่าตัวเองงี้
เพราะเอาเงินไปลงบ้าน
ลงบ้านหมดตอนนี้ไม่มีกระตังจะตัดเสื้อผ้าหรือทำอะไรใส่แล้ว
อ๋อตอนคืนนะ
ตอนกลางคืน
ตอนคืนนะไม่มีเสื้อผ้าใส่นะนอนเดินอยู่ในบ้าน
จิ๊บแน่ใจเหรอจิ๊บจนที่สุดในที่นี้ มองมาทางนี้สิ
พี่มิกละครับพี่มิกซื้อรถแล้วนี่
ซื้อรถปลูกบ้าน
ปลูกบ้านไปแล้ว
ซื้อบ้าน เต็มแม็กอะครับช่วงนี้
ทำทุกอย่างแล้วนะ
ใช้หมดเลย
ช่วงนี้เต็มแม็กเอียดเลยครับทำเพื่อสร้างฐานครอบครัวเลยครับเปิดธุรกิจอีกเต็มที่เลยครับผมช่วงนี้เงินทุกบาทที่ทำมาเทกระจาดลงทุนหมดเลย
แล้วเรื่องลูกอะ
ลูกปีหน้าจะให้พี่ตั๊กมาสอนอยู่ข้าง ringside เลยครับผม
ตอบว่าราศีมังกรค่ะ
พี่ฮั่นพี่ฮั่น
ทำไม
คือง่ายๆไม่อยากตอบเหมือนตะครับผม
เพราะว่า
เพราะเดี๋ยวพี่จะถูกคนเดียวครับผม
มีพี่หมอกล้องด้วยนะ
เฮ้ยคุณก็จริงกันสองคนผมคนเดียว
อ๋อนี่ผมอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม
วัดอะไรนะครับผม
วัดเลย
ไม่แต่คือน้องฮั่นบอกว่าส่งคุณแม่เรียนปริญญาเอกนี่อภิชาตบุตรแล้วเมื่อกี้บอกว่ากำลังซื้อบ้านให้คุณแม่อีกผมก็เลยว่าทำเพื่อบุพการี
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวผิดอย่าพูดเยอะ
ผมเองก็ซื้อบ้านให้กับคุณแม่มา
นี่
เป็นแพรครับผม
ลอยคุณแม่ไปเอา
ตอนนี้3 ปีแล้วไม่เห็นหน้าคุณแม่เลยครับแม่ลอย
ขอนี่จะลอยแพ
ขอฝากด้วยครับผมถ้าเกิดว่าใครเจอ
ช่วยบอกแม่กลับ
ครับผม
control ไม่ได้
จริงๆแล้วเนี่ย ข้อนี้นะอยากตอบตัวเองมากเลย
แล้วทำไมไม่ตอบ
ล่าสุดนี่ฮะเพิ่งออก BM มาครับแต่เสียดายวันนี้ไม่ได้เอามาร
ถ BM มาเหรอ
BM ที่ใช้แก๊สเหรอ
คือเขาเรียกกันว่าก๊าซธรรมชาติ เขาเรื่องอะไรกัน
ยังอีกเหรอ
คือผมมั่นใจว่าวันนี้ เขาต้องออกมาแล้วนะ
ตอบว่า
ตามเขาอยู่ตลอด
ราศี
อาเล็กต้องออกมาแล้วฮะ
อาเล็กธีระเดชเขาต้อง
ธีระเดช
ไม่อยากรู้เหตุ
อาเล็กธีระเดช
เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้เพราะธีระเดช นะคะอาตุ๋ยค่ะ
ราศีตุลดีเจต้นหอม
เพราะดูแล้วว่า
เพราะดูแล้วนะคะ เทศกิจไม่น่าจะมีงบที่จะเก็บตัวเธอเอาไว้นานนะคะ
ต้องหาบ้านหาช่องอยู่แล้วนะ
ค่ะ เอาจริงๆเอาจริงๆเหมือนกับว่าเขาอ่ะก็ได้วัยแล้วที่จะต้องสร้าง แบบอยู่เหย้าอยู่เรือน ออกเหย้าออกเรือนแล้ว
พี่ฮั่นครับ
ครับ
พี่ฮั่นตอบว่า
พี่ฮั่นตอบว่าราศีตุลค่ะพี่ต้นหอมด้วย
ไม่ต้องตอบตัวเอง
ครับผมจริงๆอยากตอบตัวเองนะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าคนที่จะได้ ซึ่งจริง ๆ คนที่จะได้คือคุณแม่ ผมซื้อให้คุณแม่ครับ
ไม่ใช่เราได้
ใช่ครับผมแล้วพอดีคุณแม่ผมเนี่ยราศีเดียวกับพี่ต้นหอม
ฮันทำไมฮันไม่บอกพี่ก่อน
หลักการเหตุ
บอกแล้ว
ใส่ไปซะเยอะ ชัดๆเลยที่ครับนะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับ ฮะน้องอเล็กครับเตรียมซับหน้าเลยนะครับ ต้องออกข้างหน้าลูก ซับหน้าเลยนะ ต้องออกแล้วนะหนูอ่ะต้องออกแล้วนะ
อาจารย์ลิง
เป็นอย่างนี้ทุกที
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้บ้านได้รถคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี
รอหมอลักษณ์เขาเฉลยด้วยนะ
ราศี